จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์พวกมันไม่หยุดตามหลอกลอนทุกแห่งหน ให้มันเกิดตายวนเวียนซ้ำและวนไม่วางเว้นวิงวอนให้ตายยังไงก็ต้องอยู่ ในเกมที่เราไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมเกิดตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive
สวัสดีทุกคน อยู่กับผมในเกม Home Sweet Home Survive หรือบ้านหวานนั่นเอง ไป เข็มฉีดยาอยู่นี่ ยังเงียบกันอยู่ครับยังเงียบกันอยู่ตอนนี้ โอ๊ยมือ ผีเบลอยู่นู่น เดี๋ยว โอเคเรียบร้อย ตาบอดหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าไม่เห็นจริงเหรออ้าวเฮ้ย ไอ้บ้า ยังบ้า อ้าวชิปมาแล้วครับชิปมาแล้ว รีสเตมิน่า แม่งเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย รอมาทำไม มาข้างล่างแล้วไป เอาโล่ อ่ะไม่สนใจเราปัก เหลือจุดหนึ่งครับตอนนี้ เอา เจนตายคนหนึ่งแล้วจังหวะนี้ โอเคครับตอนนี้มีคนเก็บแล้วนะ ยูรีคนหนึ่งบาดเจ็บครับ เขาน่าจะ ไล่นะ โอเคตอนนี้เราได้แค่ 80% แล้ว มาเดี๋ยวผม99ตรงนี้เดี๋ยวผมจะรีบไปชุบเลย โอเค เอ้ยแม่งเฮ้ย 99/1 เอ้าไม่ตามมาวะ ตรงนี้ขาดตะปู โอเคยูรี่คนหนึ่งมีคนไปชุบแล้ว ตรงนี้ประคำ แม่งเอ้ยติด โชคดีจัดจัด stamina หมดพอดีไอเย็ดเก้ ลบลบลบโทษโทษโทษไม่นึกว่าจะอยู่นี่ โอเค ตรงนี้มีกล่องครับ แป๊บแป๊บแป๊บกำลังเอาตะปูไปให้ครับ ได้ทูบพระเจ้าจอร์จโอ้ย โอเคตรงนี้ เหลือตะปูเหมือนกัน มันหายากจังแฮะ น้ำมนต์ ยัน ก็ช่วยถ่วงเวลาได้ระดับหนึ่งอะนะ ตอนนี้หากล่องทุกคน ยังอยู่กันครบตอนนี้ เอาทิ้งกลางทางไว้เอามา เผื่อต้องใช้ อ้าวเดี๋ยวไปเปิดลิฟต์ไปก่อน โอเค เสร็จหนึ่งพิธี เขากดลั่น จะ99เขากดลั่น นั่นผีปะ อ๋ออ๋อง จัดไป
ยมพัฒนาภกัสสจะสเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักกสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสะทุกสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังหิเมทิสวาสเพยขาปลายันตินะโมพุทธายมพัฒนาภกัสสจะสเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักกสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสะทุกสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังหิเมทิสวาสเพยขาปลายันตินะ
อีกเครื่องหนึ่ง 99อยู่ไม่ใช่เหรอวะ ติมโดนกวดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยว เพราะว่าน่าจะจุดเลยแหละเพราะว่า99ตอนนี้ไม่ได้แล้ว มันเหลือจุดหนึ่งข้างบนตรงนั้นน่าจะ99แล้วนะ ไอ้เหี้ย บ้าไปแล้วแม่งวาร์ปต่อหน้าแล้วโดนปะวะน่ะ เออ ชิบหายน้ำมนต์ก็ยังดี โหแม่งมีโล่ไอ้บ้า ไฟ stamina หมดช่วยที แม่งเอ้ย ไม่มีของสู้เลย อยู่บนหมดอะของอะ อ้าวลูกประคำลูกประคำอุ้ยเชี่ยไปเปิดก่อนไอ้บ้า ผีอยู่ล่างผีอยู่ล่าง ไป ไอ้เชี่ยจะตายเอา แม่งเอ้ยของก็ไม่มี อ้าวไม่เลียว น้ำมนต์นี่ทุกคนไม้วายก็อยู่นี่ เดี๋ยวเวลาหวดผี ไฟ อยู่ไหนครับอยู่ไหนเสียงอยู่นี่ มีเกาะครับทุกคน เรียบร้อยครับ <laughs> สุดจัด โอเคครับเราเจอกันในบ้านหวาน EP ต่อไปขอบคุณครับ
จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ที่คิดเอาไว้ในนิวรณ์พวกมันไม่หยุดตามหลอกลอนทุกแห่งหน สะสมความอาฆาตฆ่าจนกว่าจะพอใจ ให้มันเกิดตายวนเวียนซ้ำและวนไม่วางเว้นวิงวอนให้ตายยังไงก็ต้องอยู่ ในเกมที่เราไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive